หากคุณกำลังมองหาเสื้อพร้อมปักโลโก้ทางร้านเรามีบริการให้นะครับสำหรับวันนี้ทางร้านพามาดูผลงานของร้านเรานะครับสำหรับงานชิ้นนี้จะเป็นงานปักโลโก้ของอบท.หรือโลโก้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับนี่นะครับโลโก้ ปักที่หน้าอกด้านซ้ายส่วนด้านหลังก็จะเป็นปักกองการศึกษานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากปักสกรีนเสื้อก็ ติดต่อมาได้นะครับทางร้านรับออกแบบให้ดูก่อนปักจริงทุกครั้งนะครับสำหรับงานนี้นะครับเป็นงานจากอบต.ภูฝ้ายอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยลูกค้าสั่งกับเราเป็นรอบที่2แล้วนะครับลูกค้าสั่งปักโลโก้ที่หน้าอกด้านซ้ายแล้วก็ปักด้านหลังตามแบบนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับทางร้านรับทั้งงานสั่งตัดเสื้องานปักสกรีนเสื้อรับรองราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับผลงานของร้านเรานะครับลูกค้าอยู่ใกล้ๆก็สั่งได้หมดนะครับ